ไม่เล่นเลยดิ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูจบล่างนะ
อืม หรือกูไม่ควรเล่น skin อัติไอมิราเคิลวะ
มันช้าเหรอ
เออกูรู้สึกว่าแอนิเมชันมันช้ากว่า หรือกูคิดไปเองวะ เนี่ย มันรู้สึกมันช้ากว่าเฮียแต่กูว่าไม่น่าใช่หรอกกูว่ามันน่าจะเกี่ยวกับแบบว่าแสงสีอะไรสักอย่าง แล้วกูคิดไปเองไง
คิดเองเหรอ
เออกูน่าจะคิดไปเอง ก็อย่างงี้ก็ได้ ได้ทั้งวันนะ เอ้ย สัตว์มันดักกู กูแค่ไม่อยากใช้ เอส คิว
วีด้าลงมานะ
อืม พี่แจนจะลงไปด้วยนะเว้ย ระวัง รอเฉย
ไม่จบล่างนะ
แต่มันยังไม่สี่นะ แจนอยู่ในป้อมวะ ต้องไปช่วยไหมไม่ต้อง
กูตาย เหลือสองตัว ว่ามึงอะไรที่ไม่ไหว
ไอ้เหี้ย มันไม่ซีซีวะทำไมมันไม่ซีซีกูโดนนะเว้ยเหี้ย เมื่อกี้ skill โดนนะเว้ยเฮียแต่ทำไมมันไม่ซีซีอ่ะ โอ้ยเฮีย สัสเมื่อกี้กูซีซีโดนเห็นเห็นเลยอ่ะ แม่งแม่ cancel animation ให้แม่งด้วยอ่ะเฮียรั่วว่ะ
ระวังนะต่อระวังมันไปเติมนะพวกมาหลอดอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหาย
ไม่เกิดแล้วอ่ะ
อืมมันเกิดละน่าจะฟาร์มเลสอยู่ ไม่ก็บูกูเลยแหละน่าจะเข้าบูหรือเปล่า ไม่เข้าไม่เข้าเอาไปจ้าได้นะกูมา
ไม่เล่นเลยนี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ขนาดไม่ยกขึ้นนะเนี่ย แรงจังวะแรงจากขี้อะไรสัตว์
เราไปจ้ามา มันมาเข้าเลสมัน มาขี่ไปยังวะต่อ
ยัง
เหมือนมันรู้อะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม
จะล่างก่อน
เรียกกลางเลยไป
ไม่ทันว่ะ
เนี่ยมันมันรู้จริงๆนะเว้ย
นั่นดิ
เหมือนมึงรู้จริงๆนะเว้ยเฮีย อย่าให้มีครั้งที่สองไอ้สัตว์ มึงไปแล้วมันเข้าเลยอะ
อืม
รู้จริงๆเฮียเก่ง
จมูกมันดียัง
เออ
เดี๋ยวฟาร์มบูเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปช่วยนะ ไปไหน
โอเค โรเลตมาวะ
โอเคเพื่อนมาช่วยกูเคลียร์กลางนะไม่ขึ้นแล้วนะ
อืม
วิลล่าหาย บนสี่บนสี่
ไม่เห็นต้องกลัว
กูเติมกูเติม
กลัวอะไรสัตว์มานี่ดิ เฮ้ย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  เฮีย
เกือบ
แจ็คดูดสวยนะ
อืมแจ็คโดดเสียจริง
แจ็คดูดสวยนะทำ เกือบเกือบเกือบแล้วไอ้เฮียถ้ามาหลอดมี damage อีกนิดนึงนี่น่าจะตายกันหมดอะ
ไม่น่ารอดเราอะ
ออกมูลาเลยอะไอสัตว์ชิ้นที่สามอะไม่รู้ว่ามันออกแท้งแค่ไหนอะแต่ออกมูลาก่อนเลยอะ บนไอ้ล่างน่าจะได้นะ
ไม่ได้ ทำเว็บล่างนะ
เอาเว็บบนแล้วกัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออล่างสองนะใบแจกับวิลล่าอยู่ล่าง บนสามเล่นได้นะ ไม่ตายว่ะ
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
ขี่รถไปแล้วนี่
ใช่มันขี่มาตอนแรกอะ
มันไม่น่าเคลียร์กลาง น่าจะลึกไป อืมเคลียร์เลยแล้วกัน ไม่โดนน้อง แน็ก
ไม่ตายว่ะคุณลึกไปขอโทษ
ไม่เคลียร์เลยเรียนกลางวะ แม่ง เอาบัฟฟ้าไปละ
โอเคโอเค
แต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว
เฮียจะลงวิลล่าซะหน่อยแม่งเติมกันเร็วจัด
ไอ้เหี้ย เว้ย อะไรน้องอะไรน้องเมื่อกี้เมื่อกี้จะทำอะไร อุ้ยดาบแดงว่ะ
มีแต่จะทำให้เจ้า
ใครดับแดง
กูนี่แหละ
กูว่าดับแดง
ชุดเดียว ชุดเดียวหายเฮีย
มันช่างดีจริง
อุ้ย เฮีย เลือดเลือดแดงครึ่งหลอดไอ้สัส ทีเลือดแดงครึ่งหลอด
หมด
ที่เมื่อกี้ไม่มีตัดไอ้ก็เมื่อกี้ไม่มีตัดเลือดกูน่าจะเลือดเต็มหลอดแล้วเมื่อกี้
อืม
น่าจะได้โดนตัดเลือดซะก่อนนะที่
ลองขัดอ่ะนะ
มีงานนี่น่าจะน่าจะ ฮะ
ลองขัดอ่ะ
เออตัดเลือดมันทำให้กูหิวเลือดได้แค่ครึ่งหลอดเองอะดิ
เอ้ยชนะเว้ย
เมื่อกี้กูปั่นตั้งสี่ตัวเฮีย
เห็นอยู่เห็น
มันยิงมันควรจะได้
เห็นอยู่ว่าเลือดเด้ง
ควรจะได้สัก